ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายราชทัณฑ์พรบราชทัณฑ์ร่างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับจนขณะนี้ก็ใช้เวลามา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ เราได้มีการเสนอการแก้ไขปัญหา ที่เกิดจากกฎหมายไม่ทันสมัย ผมยกตัวอย่างง่ายๆเห็นชัดๆเลย วันนี้โทรศัพท์มือถืออยู่กับพวกเราเนี่ยไม่เป็นความผิดครับ แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่นำเข้าไปในเรือนจำนั้น โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งของต้องห้ามซึ่งไม่ให้นำเข้าเป็นความผิด เป็นความผิดตามกฎหมายราชทัณฑ์ โทษเป็นไงครับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินห้าร้อยบาท เพราะฉะนั้นก็จะมีคนบางกลุ่มบางพวกยอมครับรับจ้าง หนึ่งหมื่น บาทโยนโทรศัพท์ข้ามกำแพงเข้าราช เรือนจำ เพราะว่าเห็นว่าโทษเนี่ยมันมีอัตราโทษน้อยอันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไข ในหลายๆเรื่องที่กฎหมายราชทัณฑ์เขียนไว้แล้วอาจจะไปกระทบต่อสิทธิ ตามรัฐธรรมนูญ ก็ต้องไปดำเนินการแก้ไขนะครับอันนี้ผมมอบหมายท่านรองโสพลนะครับไปดูแลแล้วนะครับ ในเรื่องของการศึกษาวิจัยของกรมราชทัณฑ์เรามีโครงการเยอะเลยครับโครงการแนวทางปกครองเจ้าหน้าที่ผู้ประพฤติมิชอบโครงการรูปแบบเลื่อนชั้นอะไรต่างๆหลายคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของชั้นนักโทษ นะครับว่าเอ๊ะทำไมนักโทษเนี่ย บางคนเนี่ยโดนโทษตลอดชีวิต บางคนมีพฤติกรรมไม่ดีแต่ได้ชั้นนักโทษเป็นดีเยี่ยม นะครับต้องกราบเรียนครับชั้นนักโทษนั้นเป็นไปตามกฎหมาย นักโทษเด็ดขาดที่เข้าไปอยู่ในความควบคุมของเรือนจำต่างๆนั้นจะได้ชั้นกลางฮะได้ชั้นกลาง นะครับอยู่ไปหกเดือน ก็เลื่อนจากชั้นกลางไปเป็น ชั้นดี จากชั้นดีอีกหกเดือนก็เลื่อนไปเป็นดีมากอีกหกเดือนก็เลื่อนไปเป็นดีเยี่ยม หมดแล้วครับหมดแค่นั้น แต่ถ้ามีความประพฤติไม่ดีก็ถูกลดชั้นลงมาหนึ่งระดับสองระดับแล้วแต่ชั้นกลางก็เป็นชั้นเลวชั้นเลวก็เป็นเลวมาก นะครับอันนี้เป็นไปตามกฎหมายซึ่งตรงเนี้ย หลายคนก็มีความห่วงใยว่าเอ๊ะมันไม่สอดคล้องกับ กับทฤษฎีในเรื่องของแรงจูงใจ นะฮะอันนี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องของระบบกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ การแต่งตั้งคณะทำงานอิสระเพื่อเสนอแนวคิดในการพัฒนางานท่านครับผมเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยผมเรียนท่าน วันวันหนึ่งเนี่ย เวลาที่จะใช้สมองมาคิดพัฒนาต่างๆเนี่ยเราทำได้ยากครับเพราะว่ามันจะมีงานประจำเนี่ยทำเต็มไปหมดงานประชุมงานแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานนู้นงานนี้เต็มไปหมดเพราะฉะนั้น ตั้งแต่เด็กละ ผมก็มีแนวความคิดว่าวันหนึ่งถ้าผมมีโอกาสเป็นผู้บริหารเนี่ย ผมจะต้องมีทีมทำงานทีมทำงานหนึ่งซึ่งคอยคิดให้ผม ทีมทำงานทีมนี้ผมก็ใช้วิธีการก็คือ พยายามประกาศต่อๆไปใครที่มีแนวความคิดใหม่ๆใครที่อยากจะมาช่วยทิบดีคิด ผมมีอำนาจแต่ผมไม่มีเวลาคิด เพราะฉะนั้นทีมนวัตกรรมมาช่วยผมหน่อยผมก็ได้น้องๆที่จบด็อกเตอร์พยายามดึงด็อกเตอร์ที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์พวกที่จบปริญญาโทที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์หลายคนอยู่ต่างจังหวัดก็เสนอตัวมาช่วยผมทำงานมาช่วยผมคิดหลายเรื่องที่ผมพูดให้ท่านฟังทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เกิดจากแนวความคิดผมเกิดจากทีมนวัตกรรมที่ผมตั้งขึ้นมาแล้วก็มาช่วยกันคิดแล้วก็นำไปสู่ โครงการดีๆที่เกิดขึ้นมานะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทีมทีมนวัตกรรมนะครับ เรื่องที่ น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดในวันนี้ก็คือ เรื่องการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดในเรือนจำถ้าเป็นผู้สื่อข่าวของกระทรวงยุติธรรมหลายท่านคงจำได้นะครับ เมื่อประมาณสัก สองเดือนที่แล้ว มีการคิกออฟ มีการสามประสานสี่ประสาน หน่วยงานในกรมราชทัณฑ์ ขอประทานโทษครับ กรมราชทัณฑ์ปปท ปปง ดี เอส ไอ สี่หน่วยงาน เราคิกออฟในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเรือนจำ แนวคิดนี้ดำเนินการมานานแล้วครับเหตุผลที่ต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า วันนี้มีการพิจารณากันแล้วครับว่า ปัญหายาเสพติดเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาของตำรวจ ไม่ใช่ปัญหาของปปส ไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาล แต่ว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาของ คนทุกคนในประเทศไทย ถ้าใครคิดว่าผมไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผมว่าท่านคิดผิด ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับผมพูดกับหลายๆท่านให้ฟังโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการ เรือนจำทั้งหลายทั่วประเทศเนี่ย ผมบอกว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยท่านต้องถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด เหตุผลเพราะอะไร ท่านดูตัวเลขสถิติที่ผมได้หยิบยกให้ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขของยาเสพติดเนี่ยลดหย่อนมีอยู่ช่วงเดียวตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาคือช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ที่เราประกาศนโยบายปราบปรามยาเสพติดและเอาเป็นนโยบายของรัฐบาลนโยบายชาติ ปีนั้นเนี่ยจาก สองหมื่น สองแสนห้าหมื่น คนลดลงมาเหลือต่ำสุด หนึ่งแสนหกหมื่น คน เป็นครั้งเดียวครับและจาก สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ขยับจาก หนึ่งแสนหกหมื่น ขึ้นมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น ในปัจจุบัน สองแสนสี่หมื่น อีกเหมือนเดิม แต่ตัวเลขที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขยาเสพติดเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นคดียาเสพติด และใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกดำเนินคดีข้อหาจำหน่าย แล้วผมก็เรียนถามท่านว่าท่านว่าสำคัญไหมล่ะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขายตรงไม่ว่าจะเป็นกิฟฟารีนเอวอนอะไรต่างๆท่านเชื่อไหมครับว่าทั่วประเทศเนี่ย เขามี direct sale เนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานที่รับ <coughs> ขายตรงเนี่ย ผมว่าไม่เกินแสนคน เขาสามารถทำธุรกิจ ได้ผลตอบแทนได้ผลกำไรปีหนึ่งเป็นพันพันล้าน และผมถามว่าเฉพาะ เฉพาะที่เราจับมาได้เนี่ย แล้วก็ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำของเราเนี่ย หนึ่งแสนกับอีกห้าหมื่นกว่าคนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ แสนสองเนี่ยที่เป็นจำหน่ายเนี่ย และที่จับไม่ได้อีกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจในเรื่องของยาเสพติดนั้น เติบโตรวดเร็วมาก ผลตอบแทนสูงมาก แล้วเขากล้าใช้เงินไปดำเนินการในสิ่งต่างๆทั้งหลายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง นะครับและผมบอกว่าวันนี้เนี่ยการปราบยาเสพติดเนี่ย ถ้าอยู่นอกเรือนจำเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจปปส.กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเป็นหลักแล้วก็ตำรวจพื้นที่ มีทหารเข้าไปแซมในบริเวณรอยต่อตะเข็บชายแดนต่างๆมีตชด.ไปช่วยเสริมในพื้นที่บางพื้นที่ ผมตั้งคำถามว่าแล้วในเรือนจำล่ะใครมาทำ วันนี้ถ้าท่านผู้บัญชาการเรือนจำไม่เปิดคุก ใครก็เข้าไปค้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเรือนจำ ผมให้นโยบายไปชัดเจนกับท่านผู้บัญชาการเรือนจำทุกแห่งว่า ท่านต้องไปดูแลครับท่านต้องดูแลทั้งตัวผู้ต้องขังที่ยังมีพฤติการในการนำเข้าในการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ท่านต้องไปดูแลเจ้าหน้าที่ของเราเอง ที่มีพฤติการที่ไม่ดี และท่านต้องมีความกล้าในการที่จะตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหานั้นอย่างเด็ดขาด ครับ หลายคนอาจจะพูดถึงเรื่องของนครศรีธรรมราชโมเดล ผมกราบเรียนครับอันนี้ไม่เป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในหลายๆส่วน นะครับพื้นที่นครศรีธรรมราชนั้นเราเพิ่งทำกันมาเมื่อประมาณสักสองเดือนกว่าที่ผ่านมา มีการพูดคุยกันว่าโอเคมีข้อมูลมีอะไรต่างๆแล้วก็จะไปดำเนินการกันนะครับตอนที่ไปดำเนินการเราก็ร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับท่านรองทิบดีก็ลงไปกำกับบัญชาการเองหน่วยที่ลงไปปฏิบัติการแล้วก็ใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษชุดดำที่เรา นำมาแสดงให้ท่านดูเนี่ยเข้าไปทำการตรวจค้นร่วมกับทางตำรวจพื้นที่นะครับผลออกมาก็โอเคเป็นที่น่าพอใจ แต่ผมกราบเรียนท่านครับว่าการตรวจค้นจู่โจมนั้นมิได้เพิ่งเริ่มกระทำมา ในรูปแบบของนครศรีธรรมราชโมเดลเท่านั้น วันที่สามตุลาคมผมมารับตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ วันที่ห้าตุลาคมผมประกาศให้เกิด Big Cleaning Day ที่เรือนจำต่างๆทั่วประเทศ จนกระทั่งบัดนี้เนี่ยนะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยเรามีผลการดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจยึดโทรศัพท์มือถือเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ย เก้าพันห้าร้อย กว่าเครื่อง นะเราได้ตัวเลขมาแล้วก็ได้ของมา เก้าพันห้าร้อย กว่าเครื่อง เราได้ยาไอซ์มาหกกิโลกว่า เราได้ยาบ้ามา ห้าหมื่น กว่าเม็ด อันนี้คือผลการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้บางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็ยังยึดคติเดิมก็คือปิดทองหลังพระ นะครับก็อาจจะไม่ได้นำเสนอกับพี่น้องสื่อมวลชนให้เห็น นะครับก็ก็อาจจะเป็นภาพที่คงจะต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้นในโอกาสต่อๆไปนะครับอย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในเรือนจำนอกจากในเรื่องของการจู่โจมตรวจค้นแล้วเนี่ย การดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ ก็มีความสำคัญไม่ไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าในเรื่องของการจู่โจมตรวจค้นนะครับพวกเราเองที่เป็นผู้บริหารเนี่ยเราคุยกันตลอด พยายามที่จะให้เจ้าหน้าที่เรานั้นมีสำนึก ในหน้าที่ที่เป็นข้าราชการกรมราชทัณฑ์ แต่ก็ต้องยอมรับครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ยังกลับเนื้อกลับตัวไม่ได้ แต่ว่านโยบายที่เราดำเนินการกันก็คือเราใช้นโยบายเด็ดขาดในการปราบปรามในเรื่องนี้ใครก็ตามที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเข้าโทรศัพท์มือถือใครก็ตามที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเข้ายาเสพติดกรมราชทัณฑ์ไม่เลี้ยง หกเดือนที่ผ่านมา เราไล่เจ้าหน้าที่ของเราออกไปแล้วเนี่ยยี่สิบแปดคนในยี่สิบแปดคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสิบสี่คนเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถืออีกสิบสี่คน เนี่ยครับนี่คือนี่คือข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราได้ได้ดำเนินการกันมาโดยตลอดนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเรือนจำนั้นเราเราพูดเลยแล้วเราก็คิดเลยไปถึงเรื่องของการสร้าง supermax เราคิดเลยไปถึงเรื่องของการสร้างเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงสุด ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมจะมี ผู้บริหารระดับสูงของบริษัท ที่ก่อสร้าง supermax ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจะเดินทางมาประเทศไทย และผมก็เชิญเข้ามาผมอยากฟังแนวความคิดเขาในเรื่องของแนวแนวคิดของ supermax ในประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นที่วิสคอนซินหรือว่าที่เป็นแคลิฟอร์เนีย นะครับเขาเป็นคนก่อสร้างแล้วก็ทำพวก Facility ต่างๆเนี่ยภายในเรือนจำก็อยากจะฟังแนวความคิดเขาว่าว่าเขาทำยังไงแล้วก็อาจจะเชิญท่านผู้บริหารเนี่ยไปแล้วก็ไปดูกันบางทีอาจจะไปเสริมเรือนจำความมั่นคงสูงของเราเก้าแห่งที่มีอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้อาจจะโฟกัสไปที่เรือนจำกลางเขาบินนะครับไปดูซิว่าเราจะต้องไป เพิ่มไปเสริมหรือว่า มี concept คิดในเรื่องของทำ supermax ได้อย่างไรบางคนก็เสนอบอกว่าไปหาเกาะดีกว่า นะไปหาเกาะสักเกาะหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ นะครับผมก็บอกเอ๊ะ ถ้าไปอยู่เกาะเนี่ยบางทีมันไม่ได้ขังแต่นักโทษนะมันขังเจ้าหน้าที่เราด้วย นะฮะ บางท่านก็เสนอบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราต้องทำ incentive ให้เจ้าหน้าที่เราดีไหมใครที่ไปอยู่เรือนจำพิเศษเนี่ยจะต้องได้รับค่าตอบแทนที่สูงกว่า นะครับได้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากกว่า อะไรต่างๆก็จะเป็นแนวแนวแนวความคิดในการดำเนินการอันนี้ก็เป็นในเรื่องของของแนวความคิดนะครับที่ที่จะต้องเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า วันนี้ปัญหายาเสพติดนั้น ระบาดมากจนกระทั่งอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่ผมคิดว่าทุกภาคส่วน ต้องต้องมาช่วยกันนะครับ ท้ายที่สุดครับ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า last but not least ผมอยากจะขอบคุณ ท่านผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ ท่านรองกอบเกียรตินะครับท่านช่วยเหลือผมในเรื่องของ ทำหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ท่านดูแลในเรื่องของงานสาธารณะ ท่านดูแลในเรื่องของงานประสานงานติดต่อกับทางสำนักงบประมาณสำนักทางกรมบัญชีกลางในเรื่องของการสนับสนุนการทำงานของกรมราชทัณฑ์ต้องขอบคุณท่านรองพรพิษนะครับท่านรองทิพดีรับผิดชอบดูแลทางด้านกองการเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการประเมินตัวชี้วัดต่างๆท่านช่วยเหลือแล้วก็ดูแลในเรื่องของการกำกับการบริหารงานบุคคลให้ผมนะครับขอบคุณท่านรองสมศักดิ์นะครับท่านก็ดูแลในเรื่องของสวัสดิการความเป็นอยู่ของลูกน้องการพัฒนาพฤตินิสัยและก็การจัดหารายได้ต่างๆนะครับท่านรองโสพล